ครับพบกับช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ วันนี้ช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเรื่อง ยางกันฝุ่นแหลกพวงมาลัยนะครับ ยางกันฝุ่นแหลกพวงมาลัยของ อีซูซุดีแมคซ์ นะครับ ขาดนะครับ แล้วก็ ลูกหมากคันชักนอกนะครับ ของ อีซูซุดีแมคซ์ นะครับ ยางฉีกขาดนะครับ แล้วก็มีดินแล้วก็ขี้ฝุ่นแล้วก็น้ำเข้าไปในตัวลูกหมากแล้วนะครับ เราก็วันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนแล้วก็มาดูวิธีการ จัดการเลยครับ นะครับ มาดูเลยครับ ว่ายางกันฝุ่นแหลกพวงมาลัยอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็น D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะครับ ยางกันฝุ่นพวงมาลัยก็คือ นี่ครับ ยางตัวนี้นะครับ นี่ครับท่านจะเห็นว่ามันฉีกขาดนะครับ อันนี้เราต้องบำรุงรักษานะครับ ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ฝุ่นจะเข้าไปตรงแหลกพวงมาลัยเรานะครับ จะทำให้ แหลกพวงมาลัยเรารั่วนะครับ อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับ แล้วก็มาดูลูกหมากคันชักนอกครับ คันนี้เราจะได้ทำการเปลี่ยนทีเดียวนะครับ ทั้งยางแล้วก็ ลูกหมากคันชักนอกนะครับนี่ครับ ลูกหมากคันชักนอกนะครับ นี่ครับ ยางขาดลักษณะนี้นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับบำรุงรักษานะครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันสั้นลงแล้วครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าในการบำรุงรักษารถยนต์เขาจะบอกว่าเสียทันทีนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็ ดิน ฝุ่นเข้าไปแล้วนะครับ ก็เราจะมาทำการเปลี่ยนชุดนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางชุดนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องมือในการถอดนะครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ มาครับ เรามาดูวิธีออกกันเลยครับ นะครับออกมาแล้วครับ อันนี้คือชุดลูกหมากนะครับนี่ครับยางขาดลักษณะนี้นะครับที่ดินที่ฝุ่นก็จะเข้าไปนะครับ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนออกนะครับ นะครับยาง ต้องอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับยางแหลกพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามดูนะครับ ต้องพยายามดูบำรุงรักษานะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็ไปเสียเงินซื้อแหลกนะครับ แหลกตัวหนึ่งก็ เป็นหมื่นนะครับ นี่ครับเราก็ต้องบำรุงรักษามันตรวจสอบดูนะครับ มันจะขาดลักษณะนี้นะครับ คันนี้ไม่มีเหล็กรัดมานะครับปกติจะมีเหล็กรัดอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นเหล็กรัด นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหล็กรัดนะครับอันนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้ไม่มีมาเลย นะครับนี่ครับ สาธิตการ เปลี่ยนยางลูกหมากเหล็กนะครับเราก็เอาตัวใหม่เข้ามานะครับเอาตัวใหม่เข้ามาเราก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการรัดให้มันเรียบร้อยนะครับลูกหมาก ตัวนี้ก็ เอามาก็ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตั้งศูนย์นะครับ มาครับหลังจากที่เราได้อะไรมาแล้วนะครับก็มาดูวิธีใส่กันเลยครับ ลูกหมากคันชักนอกนะครับ นี่ครับ ลูกหมากคันชักนอกนะครับกับ ยางนะครับ นี่ครับ มีกิ๊บหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ กิ๊บก็เอาไปใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดยางนะครับ ชุดยางซ่อมอันนี้ ใช้ของเดิมนะครับ อันนี้ต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ชุดล็อกนะครับชุดล็อก นะครับ ก็มาใส่กันเลยครับนะครับ นะครับวิธีใส่นะครับใส่ลูกหมากแล้วก็ใส่ชุดยางนะครับ จะต้องไปรัดตัวข้างในด้วยนะครับต้องไปรัดข้างในนะครับให้มันแน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการใส่ ชุด ลูกหมาก คันชักนอกนะครับ ลูกหมากคันชักนอกแล้วก็ชุดยาง กันฝุ่นแร็คพวงมาลัยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้นำคลิปดีๆแล้วก็ความรู้ดีๆมาฝากกับทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ